ใครว่าพักเก็บกระดูกไปแล้ว ถามจริงนี่แก๊งผู้สูงอายุเหรอ
ครับสนุกสนานครับสนุกสนานครับผมก่อนทำงานนะ จะได้ไม่เครียดนะครับ
ถ่ายฉันนี่
ก็ไม่เป็นไรก็ถ่ายลงในในใน YouTube <laughs> ไม่พี่อยากได้ไหม
คนคนที่ห้องเช่าเขาบอกว่าคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเขาบอกว่า
ว่า
เป็นเพราะคุณหรือเปล่าไม่รู้เขาเลยบอกว่าผีชอบพระ
ฮะ
เขาว่าฉันน่ะผีชอบพระ
พี่ชอบพระ
เขาว่าฉันเป็นผี
อ้าวพี่ไม่ได้เป็นผีพี่เป็นคน สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์ฅนภูธรนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่โรงงานนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะทำงานนะครับช่วงเช้าครับ ก็นั่งอยู่กับจานวิทย์เหมือนเดิมครับ ก็ จานดิ่งครับผม ก็
อันนี้กำลังติดกำลังติดอยู่
ก็ก็กำลังดูโทรศัพท์อยู่นะครับ ทาง YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็จะมีพระมาให้ชมเช่นเคยครับ ก็จะเป็นรุ่นไหนนะครับไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับแต่เมื่อวาน หวยออกถูกหวยไหมครับ
ไม่ถูก <laughs> ออกซะอย่างนั้นน่ะ
ไม่ถูกครับ อ๋อนี่มันนี่เสื้อสวยนะครับผมมีเสื้อสวย
แลกมา
อ๋อแล้วมา วันนี้ห้อยพระอะไรมา
วันนี้ลืมไปตื่นสาย
ตื่นสาย ตื่นสายไม่ได้ห้อยเลย ครับ เดี๋ยวไปชม พระนะครับเป็นพระพิธีดีครับผมเป็นพระพิธีดีที่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับอาจารย์วิกำลังส่องนะครับผม เป็นพระ ที่ได้มาจากตามแผงนะครับแผงพระนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะรุ่นเก่าประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ นี่นะครับเป็น พระ จงอางศึกนะครับ เป็นพระที่ อดีตท่านเจ้าวาดนะครับ
โอ้ฉันก็มีองค์หนึ่งแบบนี้แหละ
ท่านแจก ไหน
อ่ะแบบนี้เลย
แบบนี้อ่ะมีไหมอย่าไปไหนเอามาดูเอามาชมหน่อย <laughs> มีไหมมีไหม
มีแบบเนี้ย
ไม่มีมีพกพระมามาด้วยไหม
ก็ไม่เอามาแบบนี้เลย
ไม่มีอ่ะ นะ
แต่ว่าไม่เก่าอย่างนี้นะไม่เก่าขนาด
อ๋อ
จะได้ดูอยากเห็นข้างหลังอ่ะ ทำไมต้องมาถ่ายฉันน่ะ
เอาถ่ายอยู่ดู <laughs>
อ๋อแล้วไม่ถ่ายฉันแล้วถ่ายใครอ่ะ
อยากอยากได้ไหม อยากได้ไหม เอาไปไหนอยากได้ก็จะให้ <laughs> มานี่กันมานี่กัน
คนที่ห้องเช่าเขาบอกว่า
อ่ะอ่ะ สัมภาษณ์หน่อย
ผีชอบพระเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่ะมามานี่สัมภาษณ์หน่อย
ฮะ ไม่ต้องมาถ่ายฉันนี่
สัมภาษณ์หน่อย ก็ไม่เป็นไรก็ถ่ายลงในในใน YouTube <laughs> ไม่พี่อยากได้ไหม
คนคนที่ห้องเช่าเขาบอกว่าคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเขาบอกว่า
ว่า
เป็นพวกคุณหรือเปล่าไม่รู้เขาเลยบอกว่าผีชอบพระ
ฮะ
เขาว่าฉันน่ะผีชอบพระ
พี่ชอบพระ
เขาว่าฉันเป็นผี
อ้าวพี่ไม่ได้เป็นผีพี่เป็นคน อยากได้ไหมล่ะผมให้
ไม่เอา
เหรอ <laughs> จารย์วิทย์จารย์วิทย์อดขำไม่ได้
เพื่อนในวิทย์กะ
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จัก
<laughs> นี่ครับเป็นพระจงอางศึกนะครับ ตอนนั้นก็คือช่วงสงคราม ครับสงคราม
นู่นนะ กำลังแอปอยู่เลย
นี่ครับเป็นพระพิธีดีนะครับ ก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองครับนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นสองครับออกพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผม มีพระเกจิที่ ปลุกเสกสมัยนั้นก็ ประมาณหกสิบเก้าองค์นะครับมีหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อกวยหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมาที่รู้จักนะครับที่รู้จัก เป็นพระพิธีดีที่ท่านเจ้าวาดสมัยนั้นนะครับวัดพระศรีรัตนารามนะสุพรรณบุรีนะครับผมแจก แจกทหารที่ไปออกศึกนะครับตอนนั้นนะครับ เป็นพระ พิมพ์สมัย ทรงพระเป็นทรงอู่ทองนะครับผม เป็นเนื้อดินเผาข้างหลังเป็นเจดีย์นี่ราคาไม่แพงนะครับ ถ้ารู้จักตามแผงก็คือ สามารถเจอเป็นพระหลุดได้นะ
ทุกอย่างยี่สิบ ไม่องค์ละร้อย
ไม่ฮะ ก็องค์ละประมาณเนี้ยถ้าที่เขาเล่นบูชากันเล่นหากันคือองค์ละร้อย
อ๋อ
ไม่แพง เป็นแต่เป็นหน้าหน้าขึ้นคอนะ เลี่ยมขึ้นคอดีครับ อ่ะสวัสดีจาน ดี ไปไหนแม่นั่ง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 ฝั่งนู้นเหรอ
นั่งฝั่งนั้น
วันนี้ห้อยอะไรมาอาจารย์หลวงพ่อเงินนะ
ใช่หลวงพ่อเงิน
รุ่นไหน
รุ่นพระพิจิตรสองครับ
พระพิจิตรสองนะอ๋อ จาน ดูพระสมเด็จจานหน่อยตรงนี้ดูดูหลายครั้งนะดู นะ แต่ก็ชอบ เป็นเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังเหรอหรือว่าจากไหนรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่จะให้มา
แล้วนี่ของของจานไหน
วัด อาจารย์บัง
อ๋อ อ่า ไปเมื่อวานถูกหวยไหม
ออกซะอย่างนั้น
ไม่ถูก
ไม่มีใครถูกอ่ะ
<laughs> นะ อาจารย์วิก็ห้อยมาองค์เดียวนะ
แต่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 คนเมื่อกี้แกถูกนะ
พี่พรเนี่ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้เนี่ย
ก็เขาให้คนนั้นคนเดียว
เหรอ
ก็ถืออยู่คนเดียว
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศสาวๆครับ ที่รอที่จะเข้างานนะครับผมเข้างานตอนเช้านะครับ ชีวิตโรงงานครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนเช้า ครับ
ไปเนาะ
ฮะ
มีน่ารักรักปรับปนกันไป
อ๋อ ก็ก็มีธรรมดาธรรมดานะครับ ครับ สวัสดีครับทเนสวัสดีครับ
ครับผม
สีแดงสีแดง
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะ
วันนี้ห้อยอะไรมาที่นี่ ได้แดงๆเนี่ย
อ๋อปู่ลุงครับหลวงปู่ลุงครับ
ปู่ลุงนี่ ที่วัดโอ้ยานยานท่านมากเลยนะ
หลวงปู่ลุงวัดท่ากระบือ
ปู่ลุงไม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นี่ นี่เลยอ่ะ อันนี้เป็นปีไหน
ปู่ลุงครับ
สร้อยทำสร้อยเฮ็ดเองวะเนี่ย
เฮ็ดเองครับผม
เออนี่สวยนะ
ยืดได้นะลองยืดลองยืดได้ป่ะ
เฮ็ดได้ครับ อย่าอย่าปล่อยกันแล้วกันครับ
เออ
หล่อค้างทันทีเลย
เออ สวยอะไรมันดิ
ปู่รุ่งครับเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับ
อืมอืม
ค้าขายร่ำรวย
เออเพราะว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเลย
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอวะใครว่าพักเก็บกระดูกไปแล้ว
สปิด
ถามจริงนี่แก๊งผู้สูงอายุเหรอ
<laughs> ครับสนุกสนานครับสนุกสนานครับผมก่อนทำงานนะ จะได้ไม่เครียดนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วจะได้ไม่เครียดก็รอข่าวดีช่วง ประมาณต้นเดือนหน้า <laughs> ไม่รู้จะได้กี่เดือน สงสัยได้สิบสองเดือนหรือเปล่า
อ๋อปฏิทินที่นิ่มอะไร
ปฏิทิน
เดี๋ยวผมหัวเราะดังเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับเพื่อนๆขอลาผู้ชมก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ